วิธีบันทึกวิดีโอใน Facebook นะคะ กดเข้าไปที่ Facebook แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราอยากจะบันทึกนะคะ ก็หาเพจแพมจะเอาเพจแพมแล้วกัน ถ้าเราจะเอาคลิปวิดีโอนะคะ ให้กดไปที่จุด3จุด แล้วกดคำว่าคัดลอก เข้าไปที่โคมค่ะ แล้วก็เอาคัดลอกลงเลย เราจะลบ www นะคะ 3 หน้าจุดนะคะ ลบออกทั้งหมดเลย แบบนี้ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า mbasic เข้าไปนะคะ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมา กดเข้าไปดูที่คลิปเลยค่ะ แล้วก็จะมีจุด3จุดเข้ามาแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วมันก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลด แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฝากติดตามเพจน้องใหม่จอมซนคนรักหมาด้วยนะคะ